สวัสดีค่ะ มีรถขายเงินสดอีกคันหนึ่งราคาไม่แพงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขายเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ Mitsubishi Lancer นะคะ หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขายเงินสดเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียง เจ วี ซี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ นั่งสบายค่ะคันนี้ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานราคาไม่แพงนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ มาทดลองขับดูได้นะ รถขับดีจริงๆค่ะคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ได้กุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ นั่งสบายแอร์เย็นค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันหก เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอด เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้กับราคาเบาๆเลยค่ะ แต่ลองได้นะคะ มาดูรถที่ชอบก่อนนะคะ ราคาคุยกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ